ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันด้านอาวุธและเทคโนโลยีทางการทหาร มีประเทศเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่สามารถพัฒนาอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ขั้นสูงอย่างขีปนาวุธข้ามทวีปได้ และหนึ่งในประเทศที่มักถูกพูดถึงอยู่เสมอ คืออิสราเอลซึ่งมีระบบอาวุธลับที่ทรงพลังและเต็มไปด้วยความลึกลับ หนึ่งในนั้นคือขีปนาวุธ Jericho สาม ขีปนาวุธข้ามทวีปที่ถูกพัฒนาเพื่อป้องปรามภัยคุกคามในระดับโลก แม้ว่าอิสราเอลจะไม่เคยประกาศอย่างเป็นทางการว่ามีอาวุธนิวเคลียร์ แต่หลายฝ่ายเชื่ออย่างหนักแน่นว่าประเทศนี้มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในครอบครอง และขีปนาวุธ Jericho สาม ก็ถูกออกแบบมาเพื่อใช้เป็นพาหนะส่งหัวรบนิวเคลียร์ได้ในระยะไกล โดยขีปนาวุธรุ่นนี้มีระยะยิงที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งไกลพอที่จะยิงถึงยุโรปเอเชียใต้ หรือแม้แต่บางพื้นที่ของทวีปอเมริกาเหนือ Jericho สาม เป็นขีปนาวุธแบบ สาม ขั้นตอน Three Stage Missile ใช้เชื้อเพลิงแข็ง Solid Fuel ซึ่งหมายความว่าสามารถยิงได้อย่างรวดเร็วและมีความเสถียรสูงกว่าขีปนาวุธที่ใช้เชื้อเพลิงเหลว การใช้เชื้อเพลิงแข็งยังช่วยให้การจัดเก็บและขนย้ายสะดวก ปลอดภัยและลดเวลาเตรียมพร้อมก่อนยิง ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดย Israel Aerospace Industry ไอ เอ ไอ บริษัทด้านการบินและอวกาศของอิสราเอล ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีความสามารถสูงในด้านเทคโนโลยีทางทหาร Jericho สาม เป็นพัฒนาการขั้นสูงจากขีปนาวุธ Jericho I และ Jericho ไอ ไอ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อีกหนึ่งความสามารถที่น่ากลัวของ Jericho สาม คือการติดตั้งหัวรบแบบ เอ็ม ไอ อาร์ วี Multiple Independently Detachable Reentry Vehicle ซึ่งหมายความว่าขีปนาวุธเพียงลูกเดียวสามารถบรรทุกหัวรบหลายหัว ที่สามารถแยกจากกันในชั้นบรรยากาศและพุ่งเข้าสู่เป้าหมายต่างๆได้พร้อมกันอย่างแม่นยำความสามารถนี้ทำให้การสกัดกั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก และสามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างในเวลาเดียวกัน ขีปนาวุธ Jericho สาม ยังสามารถยิงจากฐานยิงเคลื่อนที่ได้ซึ่งช่วยให้ซ่อนฐานยิงจากสายตาข้าศึก และสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว เป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์ให้กับอิสราเอล และลดโอกาสในการถูกโจมตีก่อน ถึงแม้อิสราเอลจะปิดข้อมูลเกี่ยวกับขีปนาวุธรุ่นนี้ไว้เป็นความลับระดับสูง แต่จากรายงานข่าวและการสังเกตการณ์ผ่านดาวเทียม หลายครั้งมีการพบว่าขีปนาวุธ Jericho สาม ได้ทำการทดสอบยิงจากฐานทัพอากาศพามาชิม ซึ่งเป็นฐานทัพหลักที่ใช้สำหรับทดสอบระบบขีปนาวุธและดาวเทียมของอิสราเอล Jericho สาม ยังถือเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ Second Strike Capability หรือความสามารถในการตอบโต้หากถูกโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ก่อน กล่าวคือหากอิสราเอลถูกโจมตีและได้รับความเสียหาย ขีปนาวุธเหล่านี้จะเป็นอาวุธที่ใช้ในการตอบโต้เพื่อทำลายล้างคู่กรณีทันที ทำให้ศัตรูไม่กล้าเริ่มโจมตีก่อน ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานของนโยบาย การป้องปรามเชิงนิวเคลียร์ nuclear deterrence มีความเชื่อว่าอิสราเอลมีระบบป้องกันนิวเคลียร์แบบ สาม มิติ Nuclear Triad คือ หนึ่ง ขีปนาวุธยิงจากพื้นดิน เช่น Jericho สาม สอง อาวุธนิวเคลียร์ที่ติดตั้งกับเครื่องบินรบ เช่น เอฟ สิบห้า หรือ เอฟ สามสิบห้า สาม ขีปนาวุธที่สามารถยิงจากเรือดำน้ำ โครงสร้างเหล่านี้ทำให้อิสราเอลสามารถคงความสามารถในการโจมตีตอบโต้ได้จากหลายทิศทาง แม้ว่าจะถูกโจมตีไปบางส่วนแล้วก็ตาม Jericho สาม ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่เป็นข้อความทางยุทธศาสตร์ ที่บอกไปยังศัตรูว่าอิสราเอลมีทั้งความพร้อมความสามารถและเจตจำนงในการตอบโต้แบบเต็มรูปแบบหากถูกคุกคาม มันคืออาวุธที่ไม่จำเป็นต้องใช้ แต่เพียงแค่มีไว้ก็สามารถหยุดยั้งสงครามได้ ถึงแม้ว่าโลกกำลังเดินหน้าไปสู่ยุคแห่งสันติภาพ และมีความพยายามในการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ Jericho สาม กลับกลายเป็นเครื่องยืนยันว่าอิสราเอลไม่มีวันประมาทเรื่องความมั่นคง และพร้อมจะปกป้องประเทศของตนเองจากภัยคุกคามใดๆในทุกระดับ ท้ายที่สุดแล้ว Jericho สาม ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธแห่งการทำลายล้าง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความมุ่งมั่นและเทคโนโลยีชั้นนำที่ทำให้อิสราเอลยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงท่ามกลางภูมิภาคที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง